ดูวิธีการแกะกระสอบก่อนนะครับ ถ้าเป็นกระสอบที่มี เชือกแบบนี้เนี่ย ก็มีวิธีการแกะ ง่ายๆนะครับ คือให้เราหันปลายเชือกเนี่ยที่เป็น ด้านสั้นนะครับ ออกทางซ้ายนะครับ เห็นไหมสังเกตว่ามันจะมีด้านสั้นกับด้านยาวนะ อันนี้คือด้านสั้น นะ แล้วก็เราก็จะมาค่อยๆแกะ ปลายตรงนี้นะครับ มันจะมีปมนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆแกะออกก่อน ให้ แกะแล้วก็ ดึงเชือกออกนะครับ ค่อยๆแก้ นี่สังเกตง่ายๆเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้ นี่ ไม่แน่ใจว่า จะเห็นไหม เห็นป่ะพี่
เห็นอยู่ครับ
นี่นะให้มันเป็นแบบเนี้ย
โอเค
แล้วก็ดึงเลย บรึ๊บเห็นไหมเห็นไหม มันก็จะหลุดออกมาละปั๊บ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  ก็จะดึงออกได้ง่ายๆ ง่ายมากๆ แค่นี้เอง หมดแล้ว เชือกอันนี้เราก็เก็บไว้ใช้ได้